โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ได้ทำการเติมเพจมาเล่นกิจกรรมใหม่กันนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าผมก็เพิ่งเติมเลยนะครับผมเราก็จะใช้เพชรพวกนี้แหละครับผมในการที่เราจะมาสุ่มชุดใหม่ชุดโกโกวา Squid Game นะครับผมโดยเป็นกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาครับผมก็คือเป็นแพ็คพิเศษผู้คุมนะครับผมเป็น Free Fire X Squid Game นะครับผม ตอนนี้ผมมีอยู่ 2,157 เพชร เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่าเราเนี่ยจะหมดไปเท่าไหร่ครับผมสำหรับชุดผู้คุมพิเศษนะครับผมเราก็จะมาจัดให้ดูกันเลย โอเค แล้วก็จัดไปแล้วครับผม10 คลี ขอแบบมันมานะวันนี้ ว่ามันจะออกก่อนแล้วนะ โอ้โหเปิดมา แต่ก็ถือว่าโอเคครับผมได้ 17 โทเค็น มาต่อเลย ขออนุญาต ให้คมคม โอ้โห ไม่ได้นะครับผมเสียดายเสียดาย ไม่ออกแบบว่ามันหมาเลยว่ะ เอาไหมไปต่อ เฮ้ย อ้าว มาแล้ว โอ้โห มันคือสุดยอดไปเลย มันได้ไอ้ในทรงของซองยาวเนี่ย โอ้โห น้อง skin มีเยอะแล้ว ขอชุด ขอหน้ากาก โอ้โห ไม่ออก เดี๋ยวเรากดแบบไวๆเลยดีกว่า โถเอ้ย โอ้ไม่ออกว่ะ เดี๋ยวรอบนี้กดแบบไวๆ ข้ามไปเลย อุ๊ย โอ้ โอ้ย น้อง เฮ้ย โอ้โห น้อง จบแล้ว สรุปก็คือสุดยอดนี่คือไม่ได้อะไรหรอก ได้แต่ไอ อ้าว มาแล้วหน้ากาก โอ้โหนึกว่าจะได้แต่ลูกซองยาว โอเคไป แบบรัวๆ กดอีก เฮ้ย โอ้ อะไร มามามาน้อง ขอหน้ากากกวาง กระเป๋าก็ได้ เออ มาว่ากระเป๋า สวย มาหน้ากากกวาง ไม่ได้ โอ้โห ก็จบไปแล้วผมกิจกรรมนี้เราก็ได้แต่อันนี้มาครับผมชุดผู้คุมมานะ แต่เราไม่ได้หมวกกวางนะ เสียดายเสียดาย ก็ไม่เป็นไรครับผมเพชรเรามีแค่ไหนเราก็ใช้แค่นั้น เดี๋ยวเราก็จะมาดูครับผมว่าชุดนี้มันเฟี้ยวฟ้าวแค่ไหน เดี๋ยวเราก็ ไปสุ่มซองกันเลยดีกว่า ว่าซองที่เราได้มาเนี่ย มันจะเป็นเจียงไหน อ่ะ มันอยู่ไหนวะเนี่ย มันอยู่ตรงนี้โอเค มาดูดิ กล่องสุ่มจอง โอ้โหถาวรไม่มี เอามาทำไม ในส่วนชุด Squid Game รอบนี้ก็เหมือนว่าจะมาเป็นแบบเสื้อครับผมแต่ว่ามันจะเหมือนใส่ไปทั้งเซ็ตนะแต่เราสามารถ เปลี่ยนหน้ากากได้ครับผม แต่เราใส่อย่างอื่นไม่ได้นะเหมือนจะเปลี่ยนได้แค่หน้ากากนะครับผมจากการที่ผมลองละ แต่ว่าชุดก็คือมันใส่เต็มนะ เนี่ยที่มันเปลี่ยนได้ก็มีแค่หน้ากาก นี่ครับผมใส่หน้ากากอื่นได้นะ ส่วน skill ที่เราจะเล่นในวันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นซองซิ่งนะครับผมแต่เราจะเอาเป็นฟอร์ดแทนเคลลี่นะครับผมเพราะว่ากลัวเราชิดตายไวแล้วผมเดี๋ยวเราก็ไปลุยกันดีกว่ากับชุดนี้ครับผมชุดแพ็คผู้คลุมนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปลุยกันดีกว่าก่อนจะไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามทุกอย่างให้ผมด้วยครับผมขอบคุณครับ เอาละเราก็มาลุยกันเลยดีกว่า แต่รู้สึกว่าวันนี้เราจะมาแบบพิเศษนะครับผมเพราะว่าเราจะมาลงในวงฟ้านะครับผม วงฟ้ามาตาฟ้ากา เดี๋ยวเราก็ มาจัดการไอ้พวกที่ลงมาฟาร์มของดีๆต้นเกมนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเราเนี่ย จะรอดหรือเปล่า เพราะว่าเราจะชอบลงแต่เมืองประจำไงแต่วันนี้เรามาแบบพิเศษ พิเศษโอ้ยน้องเอามา ซองใหม่ของเองฉันขอนะ ขอบคุณครับ แถวนี้ มีไหมเอ่ยแต่รู้สึกเมื่อกี้คนจะลงเยอะมากเลยนะ ฉันว่าพวกเองเสนอหน้ามาเลยดีกว่า แต่ว่าฉันต้องการหมวกสามนะ การที่เราไม่มีหมวกนะแล้วมีเกาะสามเนี่ยมันจะงัดหัวเต็มเหม่ง ไม่เป็นไรนะจะได้กลุ่มหมวกซองละ ก็พอเล่นได้ โอเคของฟูไม่น่าได้เป็นคนดูหรอก ได้ละ พร้อมลั่นพร้อมเล่น เฮ้ยฝั่งนู้น มันเอาจริงเอาจังจังวะ เอ้า น้อง มาแบบนี้ โดดมาตรงหน้าขอบคุณครับ แม่ เฮ้ยเสียงบนหัวเราว่ะ เสียงบนหัวเรา คนได้ยินไหม อ๋อ โอ้ยชิบห้าแล้วใครมันซองใหม่ใส่ตูด มาซองใหม่ใส่ตูดแล้วน้องคิดจะหลอยหลังพี่อย่างนั้นเหรอ ให้ตายซิ โอ๊ย แม่มันจะอ้อมหลังซะหน่อย นี่เองล่อโดดลงมาพร้อมกันอย่างนี้หวานเจี๊ยบ เรานี่เป็นใจตรงกันจริงๆ
Quadra kill.
แต่เรานี่แบบจะลงหลังไปอ้อมนะแต่เขานี่คือจะลงมาชุบ <laughs> ถือว่าแบบว่า คิดพร้อมกัน คิดแล้วทำเลยคิดไวทำไวไงเขาจะเปลี่ยนศูนย์ให้เป็น1แต่เราเปลี่ยนศูนย์ให้เป็น10ไง <laughs> รู้ขี้โม้เลยวะ แถวนี้ หมดยังวะแต่เมื่อกี้มันลง2ตีนะเดี๋ยวเรา ต้องหาเพิ่มวะ โอ้วันนี้ ได้2 EP ว่ะกิจกรรมใหม่ตลาดนัส คือตอนนี้มันไม่ใช่กิจกรรม8ปีนะคนดูมันกลายเป็นกิจกรรม Squid Game อะ Free Fire X Squid Game นะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ buff พวกนี้มันมีอย่างอื่นหรือเปล่านะเพราะว่าที่ผมแบบเพิ่งโดดไป 2-3 โดดเนี่ยผมจะเจอแต่ เรียกว่าอะไรนะเรียกว่าบูธตั้งแคมป์บูธตั้งเต็นท์นี่แหละไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอย่างอื่นหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ฝากคนดูบอกเลยนะเพราะว่าผมก็เล่นอย่างเดียวครับผมไม่ค่อยได้อะไรมากกับกิจกรรมพวกนี้มีอะไรทำก็ทำหมด เขาเรียกว่า ไม่ได้ติดตามอะไรมากก็ฝากคนดูช่วยบอกนะครับผมว่ามันมีอะไร ส่วนผมก็เล่นชิวๆครับผมรออ่านเม้นต์คนดูครับผมก็ฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราหาออกล่ากันเลยดีกว่าหลังจากที่เราขี้โม้มานานแล้ว ฉันอยากจะเจอนะขอแบบเดือดๆได้ไหมน้อง โอ้ยมาแล้ว มีคนซุปกันตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง มันมีใครหรือไม่ โอ้โหเกือบละเมื่อกี้มันเกือบเข้าต้นไม้ทัน
Dominating.
ข้างหน้าเรามันชุบไปแล้วอ่ะเอ้ยแต่มันชุบไม่เสร็จนี่หว่า เอ้า นึกว่าคนหรือเป็นกล่องศพไปละ โอ้โหเดี๋ยวทำไมมันเยอะแยะ ทำไมมันเยอะไปหมดเลย ขอซ้ำก่อน เดี๋ยวโดนลัดไอ้พวกนี้มันคนละตี้กันด้วย โอ้โหล่าไม่ติดว่ะ แย่ละแย่ละ มันมีอีกไหมเนี่ย อ๋อนี่ไงเห็นละบนบ้าน โอ้โหสองตัวเฮ้ยโอ้โห โอ้ไม่ตายโอ้ยเศร้าแล้วแย่แล้ว แย่แล้ว เปิดไม่ตาย หัวหน่อยโอ้โหข้างบนก็มีเหรอ เฮ้ยชิบหายแล้วโอ้โห เฮ้ยใจเย็นใจเย็นน้อง โอ้โหเดี๋ยว มาเยอะขนาดนี้พี่ยิงไม่ทันน้อง โอ้โหใจเย็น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 เย็นใจเย็นเย็นนี่ดีนะเรามีโดนฮิวไม่งั้นนี่เราตายแล้ว โอ้โอ้ข้างบนวิ เฮ้ยมันเป็นอะไรกับเราเนี่ยตัวอื่นก็มีเยอะแยะ โอ้โห เชี่ยยิงหัวโคตรเบาเวอร์ แย่แล้ว ไอ้ฝั่งข้างบนก็มีว่ะโอ้ฝั่งซ้าย ชิบหายแล้วพี่น้องถอยเลย โอ้ไม่อยู่แล้วโอ้โหใครจะอยู่ก็อยู่ไก่ปูกูไปแล้ว โอ้โห เกือบต้องแล้วครับผมเมื่อกี้เกือบต้องขี้ไปเลย เดี๋ยวเราไปหาซื้อก่อสามใหม่นะอยู่ไม่ได้แล้วว่ะ โอ้โหซ้อมก่อก็ไม่มีเมื่อกี้ เล่นต่อนี่คือแบบเตรียมกลับล็อบบี้ได้เลยอะ โอเคมาเกาะสามพร้อมซ่อมเกราะพร้อมมาเราทำได้ เดี๋ยวเราย้ายมุมเล่นดีกว่า โอ้โห มุมนั้นนี่คือผมว่าอยู่ไม่ได้นะไอ้วอลเหลือ5ลูกด้วย ถ้าเราเล่นต่อนี่น่าจะบานปลาย อยู่นานเดี๋ยวบานปลายไง เดี๋ยวเราค่อยเดินล่าแถวนี้ก็แล้วกัน เฮ้ย มันยิงกับใครอะน้อง
Killing spree.
ไอ้ยิงกับใครอะ เฝ้าตั้งนานช่างมันแล้วกัน อยู่ไม่ได้แล้วอะ รู้สึกว่าแถวนี้มันจะเดือดนะ แต่ตอนนี้มันแอบหมดแล้ว เดี๋ยวเราต้องเข้าวงไปได้ข้างในวงดีกว่า คืออยู่แถวนี้ไม่ได้แล้วนะ เขาเรียกมันเลอะ โอ้ย บวกกันอย่างนี้ ให้พี่เล่นด้วยสิน้อง
ขอของหน่อย
นี่ไงเราเห็นแล้วครับข้างหน้าเรา โอ้โห เปิดคอสโตโรโน โคริโน โอริโอ มา พี่มาแล้วน้อง มาหุยมันยิงลบ เฮ้ย โอ้ยชิบหายแล้วไอ้ไข่ล้อข้างหลัง โอ้โหเกาะบิน ชิบหายแล้วพี่น้อง โอ้โห ยังไม่ทันบวกเลยเกาะหูหายแล้ว โอ้โห ชิบหายแล้วพี่น้อง ถอยก่อน โอ้โห
ขอของหน่อย
คายรอสเต็มแมป โอ้ไม่นะคายรอส เฮ้ย ของ ใจเย็น ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นพี่น้อง โอ้โหลน พี่โอมลนแล้ว พี่โอมลนลาน พี่โอมลนใจ ไปไหน เทียนไข ตะไบ กันไกรข้าไหม หนึ่งใบ เออ น้องน้อง เฮ้ย อย่า เออโอ้โหเอ้ย โอ้โห ตายอย่างง่าย เกือบตายเมื่อกี้ คือผมแบบมีแต่เกาะสอง เมื่อกี้เกาะสามแบบบินอ่ะ วัยรุ่นไคลอส โอ้โห ชิบหายแล้ว เออ เกาะสี่มา มา โอเค พร้อมเล่นละ ให้ตายสิซาร่า โอ้โห วัยรุ่นไคลอส โอ้โห เดี๋ยวทำไมมันวิ่งกลางเดือนขนาดนั้นน่ะ เอาปืนไฟไปแดก เอาไปแดก โอ้โหแดดหนีว่ะ เฮ้ย ไปไหน เอ้า มาไงเนี่ย มา อุ้ย มาเนาะ ฮะ โอ้โหทำไมมันรูดแรงจังอะ โอ้โห ไครอสโอ้ my god อู้สิงว่ะ เจอไข่รถโอ้โหยิงโคตรแรง ขี้ระเบิดโอ้โหท้อเลย มา เอาใหม่ วันนี้มันอาจจะยังไม่ใช่วันของเรา และวันหน้าก็ด้วย
ได้ปืนแล้ว
แต่ตอนนี้วันนี้ของเรามาละ เราที่เราได้เล่นบูสแพ็กกี้
ขอของหน่อย
easy ขี้ระเบิด เฮ้ยไม่เข้าหัว มา พ่อหนุ่มโกโกวาไม่ใช่ดิแม่สาวโกโกวา โอ้โหไม่ตายเชี่ยหมวก3กับเกาะ2มันนะ เฮ้ยอ้าว หวัดเจี๊ยบ ขอบคุณครับเฮ้ยมาแล้วหนึ่งหัว เป็นไงครับน้องๆพี่โอมให้คมๆ เหมือนนั่งเพื่อนยืมพันยาโหหัว เซ็ตพี่ดีน้องเอ้ย เฮ้ยน้องใจเย็นๆใจเย็นๆเอ้ยพี่ไอวอลลูกเดียวนะ เออไปหนึ่ง ไอตัวนี้ เอ้า เมื่อกี้ตีมันจะโผล่มาทำไมไม่โผล่ ชิบหายแล้วน่ากลัว เดี๋ยวซ้ำก่อน
Double kill.
น้อง ไม่ต้องนั่งติ๋มพี่เห็นน้อง โอ้โหอ่ะมา ในเมื่อทอมสันลากหัวแล้วมันไม่เข้า โอ๊ยใครรอด
Triple kill.
มาไข่รอด นี่ไงความแค้นของไข่รอด
Quadra kill.
พี่ขอปลดปล่อย วันนี้พี่โอจะให้แดงๆ ให้ตายซะ วัยรุ่นไข่รอดที่มันไว้ใจไม่ได้ มา พร้อมเล่นแล้ว
ขอของหน่อย
เดี๋ยวเราต้องหาเกาะสามว่ะ โอ้ยวันนี้สยองไคลอสแน่เลยว่ะ คือแบบเจอพลังแห่งไคลอสไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันแรงกว่าเดิม
ขอของหน่อย
ทั้งที่ว่ามันได้ขาวมันก็เลยจะ nerf มันก็เลยเล่นกันเต็มระบบ
ขอของหน่อย
เฮ้ยหน้าตู้ทำไรอ่ะ ยิงกันอะไรขนาดนั้นน้อง โอ้ย เอ้าโอ้โหไปไม่ได้อีกชิบหายแล้ว
ขอของหน่อย
ทันกินไหมเนี่ย เออมา ไม่เป็นไร ตำรวจมาตอนท้าย1คิวก็ยังดี
Dominating.
ดีกว่าไม่มีให้พี่กิน โถ่เอ้ยเศร้าเลย มา พร้อมละ โดนฮิวพร้อมเกราะพร้อมเราทำได้ วันนี้เราก็จัด Woodpecker ไปกี่หัวแล้ววะเมื่อกี้ เราจัด Woodpecker ไป5หัวแล้วแบบตึงๆเฮ้ยเวอร์ว่ะเกมนี้ คือซองไม่ต้องเล่นครับเล่น Woodpecker เลยดีกว่า เพราะว่าตามเมื่อกี้เรายิงไม่โดนไงตอนจังหวะเปิดไอตัวโกโกวาเดี๋ยวเรานี้เราต้องแบบแก้มือไง หรือว่ามันไม่ได้นะมันต้องแก้มือนะ คือเราเล่นเราต้องแบบว่างัดหัวให้น้องๆแบบสะดุ้ง แบบหมดเต้ขี้ระเบิดอย่างไอตัวนี้ เตรียมเลยน้อง เดินโล่งๆเมื่อไหร่
ขอของหน่อย
เป็น ศพโอเค ไปขออนุญาตเอาเข้าซังเตก่อน
Unstoppable.
เฮ้ย ไปยืนอะไรอยู่บนฟ้าน่ะ เฮ้ยข้างหน้าเรา มาต้องทางนี้ว่ะ มาน้อง เดี๋ยวพี่โอวางเป้าละ วางเป้า ล็อกเป้าหมาย แล้วก็เปิดหัว ไป สวยงามหวานเจี๊ยบโถ่ ก็ให้แดงๆครับน้องๆ เอ้า มาอีกเหรอ
Killing spree!
ยังไม่จบใช่ไหม ก็โถ ก็ต้องบอกเลยว่าเสร็จพี่นะครับผมวิ่งมาอย่างนี้คือตอนพี่กำลังแบบยิงหัวลั่นๆนี่น้องก็วิ่งเข้ามารัวๆให้พี่ได้งัดหัวคมๆ
ขอของหน่อย
ขออนุญาตเลยนะครับ มา มีตัวไหม ฉันเดินหาตั้งนานแล้วนะ ฉันเดินตั้งแต่พลิกลงมา นี่ไงฉันเจอแล้วมันชุบกันอยู่
อยากได้เงินซื้อไอเทม
โอเค ปะ พร้อมเล่นพร้อมลั่น นอนๆพี่มาแล้วนอน แม่กำลังยืนชุบอย่างสบายใจเฉิบ นะ พี่ก็เป็นหวัดไม่สบายครับผม ก็เอาหน่อยแล้วกันเว้ย ไม่เป็นไร กำลังเป็นหวัดและมากับความคม โอ้ไม่โดนชิบหายแล้วพี่น้อง ให้ตายซิ เฮ้ย ขายรถ ขายรถ โอ้ยชิบหายแล้ว กดปุ่มยิงไม่โดน
Killing spree!
เฮ้ยเฮ้ยดันดันดุดันดุดันดุ ไม่ดันเหรอ อ่ะ ไป ว้าย70 damage ขออนุญาตปาดแปรด ปาดเฮ้ยเฮ้ยขอเอ้าไม่ได้คิว แก มาได้ ฮะ คิวที่เป็นของพี่อ่ะพี่ไม่อนุญาตนะจ๊ะ อะไร ชุบเหรอ จิตจะชุบอย่างนั้นเหรอน้องมา เอาคิวมาซะ โอ้โห พี่แบบปักชื่อปล่อยกลิ่นมาตั้งไกลไอ้นี่มันเอาไปแดกได้ไงมีไม่เข้าใจ โถ่เอ้ย โอ้โหเครื่องดีดติด cooldown อีก ยังจะเก็บติดตัวไว้ โอ้พลาดเลย มา ตอนนี้เราก็คือย้ายเมืองมาเล่นแล้ววงก็บีบหนีคือเราหนีมาจากพีคแล้ววงก็บีบไปทางพีคคือไม่เข้าใจ โถ่เอ้ย เกมนี้ เดี๋ยวเราต้องรีบเข้าวงแล้วคนดูเพราะว่าวงน่าจะบีบไกลมากเลยนะ โอ้โหของแต่ว่าก่อนจะไปนี่ขออนุญาตนะครับเผื่อมีของดีๆ โอ้โห ห้องนี้มันก็ขี้เกลือนี่หว่า ไม่เป็นไรช่างมัน เดี๋ยวเราเข้าวงกันดีกว่า แม่ไม่เข้าใจเลยจริงๆเลย แล้วเราก็ได้กลับมาที่เมืองเพลกเหมือนเดิม หนีเมืองไหนก็ต้องกลับไปเมืองนั้น มา มีไหมจ๊ะแถวนี้หน้าตู้หน้าตรงหน้าตู้ไม่มี ไม่มีก็ดีไปเดี๋ยวเราต้องรีบเข้าวงไปดักนะครับ ไม่ใช่ละ อันนี้ไม่ใช่ละ วิ่งมาพร้อมพี่อย่างงี้พี่ไม่ชอบเลย คิดจะเดินไปคู่หูดูโอ้น้อง
Killing spree.
ไป กาบอดิ เฮ้ยไอ้นี่มันตั้งไอ้วอลไว้เดี๋ยวเราถอยดีกว่าเพราะว่าผมว่าวงนี้น่าจะบีบไกลมากเลยนะเพราะว่าวงมันบีบฉีกมาทางเนี้ย เดี๋ยวเราต้องดูวงอีกทีนึงเพราะว่าวงแบบนี้มันจะชอบบีบไปโคตรไกลอะบีบไปทางโรงสีเงี้ยไปเป็นโคตรบ่อยเลย อ๋อปีบไปทางเคราตันนะคนดูเดี๋ยวเรารีบเข้า โอ้โห ไม่ตาย โอ้โห โอ้ข้างหน้าเรา เอาไงดีวะ เอาไงดี แดงแดง เชี่ยเอ้ยยิงแรงจังวะ อยู่ไม่ได้แล้วคนดู อยู่ก็ตายจะขายก็ตายอยู่ดี ไม่อยู่แล้ว ไม่ต้องยิงพี่นะน้อง เดี๋ยวเราโดนโถมนะคนดู คือเราต้องฉีกหนีว่ะ เราต้องหนีจากฝันร้าย เฮ้ยทำไมมันยังยิงเราอยู่วะ ทำไมมันยิงเราอยู่นะ เฮ้ย ขออนุญาตป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก เฮ้ยอย่ายิงเราดิ ผมว่ามันเอาจริงอันเนี้ย ว่ามันเอาจริงเราไปแล้วละกันเราจะไปดักวงมันนะครับ เดี๋ยวเราไปจอดตรงบ้านอันนี้ดีกว่าบ้านอะไรนะบ้านหมุนกล่อง เพราะว่าเราจะต้องตามหา คนที่หายไปแถวนี้ โอ้โหปล่อยโดน มันยังทิ้งขี้ไปให้เรา น้ำมูกก็ไหล ขออนุญาตให้คนดูก็จะมีเสียงน้ำมูกหน่อยเราแบบว่าไม่สบาย ขออนุญาตพักผ่อน เรียกว่านอนไม่พอผมแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับด้วย ไม่ตายว่ะ แย่ละ แย่แล้ว เฮ้ย น้องผมมาดิ เนี่ยมันยังอยู่นะ แต่มันไม่ยอมโผล่ว่ะ ถ้าไม่โผล่เราจะย้ายที่แล้วนะ วงมันบีบไกลด้วยนะน้อง เอาดีๆ ไม่โผล่จริงเลย ไม่โผล่ว่ะ ยังไงก็ไม่โผล่ ไม่โผล่อย่างงี้ ถ้าไม่มาจริงฉันไปแล้วนะ ให้ตายสิ โอ้โหฝั่งนู้น ไม่ตายว่ะ เราต้องขับรถเข้าเนี่ย เราต้องขับไปชาร์จเลยอ่ะแบบเนี้ย ขออนุญาตนะครับ ได้เวลาวัดไซวัดหนองแล้ว ไม่เราก็เองจะต้องมีใครสักคนกับล็อบเบ้ มา โอ้ยชิบหายแล้วไอตัวไกล ไอตัวไกลเป็นตัวการ
Killing spree!
โอเค มาอย่างดีเป็นของเรา โหสองตัว ไปครับ มันอันนี้มันเข้มจังวะ โอ้โหยิงไม่ออก สวยอย่างดี ถือว่ารอดไป เหลืออีก4ตัว โอ้โหไม่ตายแล้วว่ะมันต้องยิงลากหัวอย่างเดียวว่ะไม่งั้นนี่ไม่ตายนะ เดี๋ยวต้องอ้อมไปทางขวานะอยู่ไม่ได้อะ ไม่ตาย ไม่เข้าหัว ยิงไม่เข้าหัวเลยอ่ะตอนนี้ระยะไกลอ่ะเราต้อง แบบว่า ล็อกแลกซอกแซก ซอกแซกเหมือนแลกตาซอย เฮ้ยอย่าลัด อย่าลัดนะน้องพี่อุตส่าห์ยิงไว้
Killing spree!
โอเค ไปเดี๋ยวเราอ้อมไปทางขวาดีกว่า คืออยู่ไม่ได้นะจ๊ะ อยู่นานเดี๋ยวบานปลาย โถ่เอ้ย มา แล้วเราที่ทางนี้แล้วเป็นวางทางที่วงบีบเรานี่ค่อนข้างจะได้เปรียบมากเลยเดียวเชียว มา ไอตัวไกล มามอบน้อง มามอบ จากเจ็บหนักจะได้ไปเจ็บเบาอ่ะนะ ฉันมีเกาะสี่นะ มาสิ มาน้อง เฮ้ยมีโผล่มาดิ เอาดี วงบีบนะน้อง โอเคมาแล้ว ปั๊บ เฮ้ยชิบหายแล้วไอ้นี่มันมาไงเนี่ยโอ้โห ไข่โรสเกาะหายโอ้ชิบหายแล้วพี่น้อง โอ้โห มาอย่างดีว่าเกาะสองวะ เสียดาย โอ้โหไอ้วอลไวว่ะ โอ้ไม่วัดหัวด้วย มา ฮะ โอ้โหตายโคตรไวโอ้โห คนดูดูดิ โอ้ยิงโคตรแรงอะไรวะโอ้โหเสียดายเสียดาย พลาด เสียใจว่ะ ช่างมัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าครับผมโอเคบาย